วัสดีค่ะ อยู่กับน้องมิวสิกอยากขับฟอร์ดไปจอดหน้าบ้านเธอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มิวสิกพามาดูรถฟอร์ดรุ่น Everest Trend นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวมิวสิกพาไปดูสเปครอบคันกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Reflector นะคะ พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีไฟวิ่งกลางวันแบบ แอล อี ดี รูปแบบนะคะ จะเป็น C-Clamp แบบเอกลักษณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหน้า แอล อี ดี ซึ่งเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ ชมความงามได้เลยค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นด้านข้างรถนะคะ ก็จะคือราวหลังคาสีดำนะคะ จะสีดำเท่ดุดันแบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับรถแล้วก็สีรถมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นบันไดข้างนะคะ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ บันไดข้างสีดำเป็นสีดำแมตต์นะคะ ดูเข้ากับตัวรถนะคะ ซึ่งรถจะเป็นสีเทาออกเงานะคะ เป็นสีเทาดำนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นรูปแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นตัว แรกของตัวเทรนเลย นะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายตัวนี้นะคะ จะเป็นแบบแมนนวลนะคะ แต่ว่ายกได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามีตัวโชคอัพนะคะ คอยดันขึ้นให้นะคะ อ่า ประมาณนี้ สามารถปิดลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีตัวกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะ สี่จุดเลยนะคะ มีไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะจะเป็นอุปกรณ์ภายในและความสะดวกสบายนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นเบาะหนังและหนังสังเคราะห์สีดำแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูกันบนรถดีกว่า ต่อมานะคะจะเป็นตัวแท่นชาร์จไร้สายนะคะ แท่นชาร์จไร้สายนะคะจะมีให้สำหรับ iOS นะคะ หรือถ้าลูกค้าคนไหนนะคะที่ใช้ Android นะคะ เรามีช่อง ยู เอส บี นะคะ เป็นช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ ให้นะคะทั้งหมด สาม ช่องนะคะ จะมีทั้ง Type C แล้วก็ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ และต่อมาก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ แบบสีขนาด แปด นิ้วนะคะ แบบนี้เลย จอกว้างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็เราจะมีเบาะนั่งคนขับนะคะ ปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เบาะแถวที่สามก็จะพับได้นะคะ เป็นแมนนวลพับมือนะคะ มีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ มีกระจกมองหลังนะคะ แบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะคะ แบบนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลจอสีแบบสัมผัสมัลติทัชนะคะ หรือหน้าจอ ซิม โฟร์ เอ นั่นเองนะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ <coughs> รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ ภาษาไทยพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มีระบบ Ford Pass Connect นะคะ ช่องต่อ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง และมีลำโพงทั้งหมด แปด ตำแหน่งนั่นเองนะคะ โอเค ก็อย่างสุดท้ายนะคะจะเป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ เราจะมีถุงลมนิรภัยนะคะ มาให้ทั้งหมด เจ็ด จุดนะคะ นั่นก็คือคู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และถุงลมบริเวณหัวเข่านะคะ ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหลังนะคะ กล้องมองหลังขณะถอยจอด ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ ระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชัน เอช แอล เอ และระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำลอมนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรถ Ford นะคะ รุ่น Everest สิบ นะคะ ราคาค่าตัวน้องเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สามารถสามารถติดต่อ Music นะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่ Music ทิ้งไว้ให้นะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นและส่วนลดได้เลยนะคะ ก็ถ้า ก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้านะคะ ว่า Music จะลงรถรุ่นไหนให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ Music ไปแล้วนะ บ๊ายบาย